ก็จะรู้สึกว่า 4-5% ค่าเช่าเนี่ยคุ้มค่าแต่สำหรับผมอะโคตรโง่เลย ถ้าคุณซื้ออสังหาริมทรัพย์ยูนิตหนึ่งแล้วคุณได้แค่ 4-5% ไม่ต้องทำเพราะตราสารหนี้อเมริกาคือ 4.5%แปลว่าคุณเอาล้านเนี่ย2ล้าน3ล้านว่ากันไปนะไม่ต้องติดหนี้ด้วยนะ ไปลงทุนกับตราสารหนี้อเมริกา แล้วคุณได้ 4.5% ฟรีๆนอนดู Netflix ดีกว่า แต่คุณจะมาติดหนี้ 30 ปี มา down payment มันลำบากหาคนเช่าต่อไปซ่อมแอร์ซ่อมไฟ ถ้ามึงไม่ทำขนาดนั้นนะ you ต้องคาดหวัง 10 แล้ว 10 12 อย่างน้อยๆนะ เพราะอสังหาริมทรัพย์มีสภาพคล่องของการเงินน้อยมากแปลว่าถ้าคุณยอมสละสภาพคล่องการเงิน คุณต้องคาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าเยอะมาก วิธีขายของอสังหาริมทรัพย์ทุกวันนี้นะครับมันขายแบบรูปแบบเดิมๆแต่มันเริ่มไม่ work แล้วอะพี่คอนโดอ่อนนุชอะยังเรียกใจกลางสุขุมวิทเลยไอ้เหี้ยหัวใจมึงใหญ่สัตว์ พี่รู้ไหมว่าหลายๆคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมอสังหาเนี่ยเขาแบบมีความไม่ชอบผมนะเพราะเขาคิดว่าคนรุ่นใหม่ไม่ซื้อบ้านเพราะผมพวกแม่งอะโง่ I ไม่ได้มีผลกระทบกับตลาดขนาดนั้นจริงๆคอนเทนต์ผมอะไม่ได้ทำเพื่อคนรุ่นใหม่นะผมคอนเทนต์ผมอะทำเพื่อให้พวกแม่งจะได้ตาสว่าง เข้าใจว่าไอ้วิธีการขายว่าอย่าไปเช่าเลยผ่อนดีกว่าจะได้เป็นเจ้าของวิธีขายนี่มันไม่ work แล้วเพราะคนรุ่นใหม่แม่งฉลาด